เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน IC ตัว Switching 20 ขากันนะครับ เนื่องจากเสียงปั๊มติ๊กช๊อตค้างนะครับ IC ไม่ทำงานนะครับ IC เสียนะครับ เดี๋ยวขอไปเป่า IC ออกก่อนนะครับ ด้วย Hot Air รอติดตามชมสักครู่ครับ ทดสอบกล่อง ECU Jeep ZJ นะครับ เบอร์ 415 นะครับ หลังจากที่ IC ช๊อตนะครับ เราเปลี่ยน IC เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยน capacitor เรียบร้อยนะครับ wiring อะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับ บิดกุญแจ on นะครับ ไฟ check engine ขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ดับนะครับ อันนี้คือดับแล้วนะครับใน XJ เพราะกล่องเป็นกล่อง Jeep ZJ นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งปกตินะครับ เร่งเครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ อัตราเร่งปกตินะครับ ทดสอบกับ Jeep XJ นะครับโฉมเหลี่ยมนะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือ IC ที่เราเปลี่ยนไป capacitor แล้วก็การ wiring วงจรนะครับ ของเบอร์ 415 นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ กล่อง Jeep ZJ เบอร์ 415 นะครับ หลังจากที่ซ่อมเปลี่ยน IC เรียบร้อยครับ